สบายดีทุกคน
สบายดีพี่น้องฝนตกลงมาแล้ว ดีใจแฮงทุกคน มื้อนี้เราสิพาพี่น้องไปเก็บหมักหอยกระปูแล้วก็ตั๊กแตนเนาะแล้วก็แมงจีหล่อทุกคนมื้อนี้นะเป็นมื้อที่ว่าฝนตกแห้งที่สุดของปีนี้บ้านเฮานะทุกคนสังเกตน้ำเต็มเลย ก้นกระหาวพี่น้องเลยไป หนึ่งสองสาม
<laughs> แล่นไว
คนพอแล้วหมักหอย นี่นี่นี่หอยนะมันเท่ากับออกจากเบ้า นี่นี่เบิ่งไกลๆดูเลย อันนี้ก็เอิ้นว่าหมักหอยโข่งเนาะ นี่พี่น้อง
แสบยัง
แซ่บแต่ต้มจำเจียวนี่หมักที่สองทุกคน
จริง
นี่ฝนตกมาแล้วได้ของกินแล้วเนาะ ให้ก่อน มันมันย่างตามน้ำไหลเนาะ
อ่ะ
หมักหอยบันไดย่างหอยไต โอ้ย ไป ยาวจะล่อลงลงไปทุกคน น้ำไหลแห้งฝนตกแห้งปะ ของกันลุกก็ของ
<laughs> นักหอยบ่ ไปคบที่ไหนก็
เกิบนะทุกคน ก็มีพื้น
<laughs>
ตลาดเติมตลาดเติมเนาะ
ป้าดไอ้ก็คือไปไว้
น้องมาได้ทุกคน โอ้
ลาย
ย เป็นที่หนาพอใจ กระปูทุกคนกระปู อู้กระปูกระปูไม่ไข่ปะตัก ไม่ไข่หรือไม่ลูกอ่อน อืมโอ้ยบอกไปทางลูกมันหลาย
อ้าวไม่ใคร อันไปบ่
ปล่อยบ่ปล่อยมันก็ไปอยู่แล้ว <laughs> แล่นอย่างเดียวบอกนั่นน่ะแล่นน้ำกบ กระปูกระปูทุกคน
ไข่
อ๋อมีแต่ลูกเต็มท้องเนาะ
เออมีมีมีแต่แม่ไข่เนาะ
กระปูแม่ลูกอ่อน ปล่อย เข้าไปปลาเร็ว
<laughs> อีหยัง <laughs>
อย่าง
<laughs>
ลงมารู้มันมีนั่นอันตราย
หวยอีร้อยเหยียบไม่ลงใจมันจองคอสมพู
เออเห็นแล้วเฮ้ยมิ อึ้งหมดยาง ฮ่าจะไป อึ้ง
มันอยู่มันอยู่ในนี่แหละมันอยู่ ตอนมากกับมันนางในนี่แหละ
มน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  มนมาเซ็งไกมิมนสิครับ
เฮ็ดจำนองนะ
ก็กิน จากแม่ไข่หรือว่ากินแมงเม่าลายจากบางช่องมันเด้งมันลืม
มันกินแมงเมาร้ายอันนี้
มันเบิ่งเบิ่ง
ทุกคนน้องๆพออึ่งอย่างนี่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 
ทีมเฮาประมาณเนาะ
เขาบริจับมาใส่เลยพี่น้องตามมันนั่งนั่นนี่มันหูเนาะ
ของคนหามัน ตาหนู
ทุกคน อึ่งอึ่งยางเด้อ
กลางทางเลย
บ่ได้ไข่แล้วพี่น้องท้องมีแต่แมงเมาแข็งแข็ง
<laughs> กินแมง กินแมงเมาลาย
อันนี้นะกินหลายจังมึงเนี่ยอย่าไปแนมมึงตาทุกคนคันแนมตานี่กินบ่ลงเลยตะแพงตะแพงตาน่ะบ้องแบวแฮงเอาไปให้อึ่งตัวผูบ่เกาะ
เอาลงมาไว้ที่หาที่เป็นจากโรคไข้
แต่อึ่งยางล่ะทุกคนเห็นว่าฝนตกมาออกมาแล้วมีรถเนาะ
อืม
นี่คืออย่างนี้
บ่ว่ากบบ่ว่าอึ่งบ่ว่าแมงเมา
แต่เป็นงูความ
แต่กะ
งู
จะร้อยโดดทับคองูไงนี่พี่น้องมันพึ่งคอสำพี่ ห้องได้ของนะ
<laughs>
สุกแล้วมันมีไฟลงหอยนี่ไฟลงหอยนี่
น้ำหัวโบราณเนาะ
ไปลงหา
หามันไข่ไม่หอยที่น้ำจังแท้
แต่เด้อไปเลย
คนลอยคักอะไร ลอยคักอะไร เอากับปูกับมีคือกบกับผม
นี่กระปูก็มี
อ่าไปอีนี่
ปูกับกระปูแม่ลูกอ่อน
นี่เสียงกบห่องสนั่นหรือว่าเอาแง่ไปได้เหรอ ไปว่าเสียจักมา
ไปแม่มาเอาแห ไปทุกคน มาแนะนำห้องจนไหล
อ่าฮะ
อึ่งกับไฟฟ้าดำดำดำแมลงอึ่งก็สิห้องหลาย
ไปไวเนาะ นี่
เนี่ยพี่น้องบ้านเฮากับบ่ถือว่าหลายแต่ก็พออยู่พอกินเนาะที่หอดอึ่ง
คือไง สบายดีพี่น้อง เออนก
ทุกคน ห้างนก ห้างนกพี่น้องบ่ฮู้ว่านกหยังนกหยังก่อนนี่ก็
นกคุมมันหิง
นกคุ้มหิง
เนี่ยมันห้องนะจะฟังเด้อ
โอเคบ่เห็นหยัง
เด้อเด้อ
ปลาให้แม่เพิ่น
เด้อ
มันแนะนำสิถ่วมหางเพิ่นละ
ปิ้น ปิ้นปิ้นกล้องกับแม่มดูตลีลีตลี
ใช่แม่มัน โอ้ได้ได้ยินเสียงแม่เพิ่นห้อง
ตลีลี
ห่วงหางมันปะ
ปกติน่ะบ่ได้เฮ็ดห้างนะนี่มันสิเฮ็ดปิ้นออกมา
ธรรมศาสตร์ อันนี้คือ
อันนี้ปิ้นใส่ฝน
หับน้ำฝนเลยไข่เพิ่นได้สิเน่า
ปิ้นใส่น้ำฝนเลย
ว่าแถวนี้น้ำบ่หลายปานใดเนาะ
มันนอนเลย
นาโนนแถวนี้
สงสัยมันบ่ได้เก็บ
พี่น้องตั๊กแตนตั๊กแตน
ตีตีตี ป๊าด
เอา
เอ้ยทำงานสินะ เดี๋ยวคือเขาเห็นทองคำนี่ ตึงน้ำเฮียนะ เอาคือว่าตรงนั้นนะ ใส่ตัว
ว้าไปกัน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลัดนะลัดนะลัดนะ ก็มองสูงหน่อยกันไหม
มันกินน้ำมันเยอะมาว่าตะกแตน
โอ้ยไปม่วง โอ้ย อะไร ว่าไงปืนมันโมย
เลือกทีมก็คือเก่าและเก็บเอาคือเก่า
เมื่อยพี่น้องไอ้ไรตะกะแตน <laughs> บัวได้จำพลาดขี้ตม เกิดมันบ่มีผื่นเดินเห็นหาพลาด บางแน่พี่น้องน้ำนะสะออนบ่ ลัดขึ้นมาสะออนแท้มื้อนี้นะย้อนไว้พี่น้องย้อนไว้ตอนเป็นเด็กหน่อยเนาะตะกี้นะ ฝนตกมาเลยอีแม่บ่ให้ออกเพื่อนโอ้ลักไปกับน้องหาไรตะกะแตน ได้ได้พี่น้องกบ อือตะกะแตนแมงกิโลเนาะ มันออกจากหู ตะกะแตนเวลาฝนตกมาแล้วมันเปียกมันปีกมันบินบ่ได้ ให้จะโยนแต่จากโต ก็ได้หลายแต่ มันกิโลตาโหลตัวหนึ่ง บริเวณหนาวทุกคน ที่เขา ฝนตกดีเนาะปีนี้ ฝนยังลินอยู่พี่น้องเลยนี่ทุกคนตะกะแตนปีกแดงเดี๋ยวเราสิซูมให้เบิ่งเนาะที่น้องๆเขาจะไล่ นี่ เดี๋ยวเราสิคุบเอาบ่หัวสิได้หรือบ่ เขาไล่จนหัวแทงหัวแถดแล้วสิคุบเอาง่ายๆมันเป็นไปได้บ่ เอ้ยได้ดีทุกคนตะกะแตนปีกแดง นี่พี่น้อง <coughs> ได้แล้ว ฝนตกมาแล้วมันบินบ่ได้เนาะ ใส่ของเรียบร้อยฝนตกแล้วน้ำเต็มทุ่งนาแล้วหล่อนี่มักแห้งที่สุดเลยทุกคน ถ้าผู้ใดเอาเสือกมามัดไว้ยันได้พิษกันอยู่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวหาสิหาหล่อหาตะกะแตนหาแมงกิโลหาหมักหอยเนาะ หมักหอยนี่แถวหน้าพุ่นมีแถวนี้มันโมเมนแถวหน้าเฮาบ่เห็นปานใดทุกคน เมื่อแรงนะแมงดาก็มาไข่แล้วมากกว่าสุกพี่น้องแซ่บขนาดนี้ ฝนตกลงมา โอ้ ป๊าดหล่นลงคักเลยนี่ อ้ายมากินแน่พวกนั้น โอ้ยมันคือแดงแต่
เติมพลัง
อืม นี่ตัวมันหล่นลงมาใหม่
อืมคือจอยลงได้เด้
นี่ทุกคน อืม หวาน มันหวาน อืม
ก็บ่มีอื่นของ
หมกหวานสุกทุกคน
เอากลางคืนไปแล้ว ประสาทเป็นอะไร
<laughs> ผักแล้วไปไปหากบต่ออีกทุกคน สุดท้ายมาเขาก็เห็นแมงกิโลเนาะนี่มันออกมาจากหู นี่พี่น้องตัวบักไงนะ
อืม
กิโล
อืม
อืมนี่นี่อุ้ยมันฮักกะอ่อนออกมาจากหูอุ้ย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  นี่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 มันฮักออกมาจากหูก็
อ่า
เห็นแต่หัวปลาลอบางใดนี่
แสดงว่าน้ำมันก็หอนหูมัน
โดดขุบบักแห้งหนึ่ง
เจ็บจี้เดี๋ยวบ่เอาป่ะ
อืม
น่าก็ออกมาจากหูคือกัน
แมงกิโลทุกคนได้แล้วเขาเห็นตะกะแตนอันนี้ใส่ว่าพี่น้องนี่คือเฟืองเออได้นี่นี่ป้าจิรอเขาติดออกจากของได้นี่
นี่
ไว้ปิดกันกด
เห็นปะ
นี่นะไปแล้วตะกะแตน
แค่แปดโมง
ตะกะแตนถ่วง
เออ
มันสิบัวแฮตะกะแตน ปิดตีนมันออก มันคือเตียนออกจากของเลยจ้ะ เรือมันมาแต่ใส่เจ้าว่ามาแต่ทางนี้มาแต่เนาะ
เรียนก่อนกัน ไปเห็นมันขนาดตาดี
ไปเห็นก่อนกันเห็นยังเห็นยัง
ไปเห็นก่อนกัน
นะเห็นดิ เอามา
ยัง จิโร่
ที่รอมันอยู่ในกบเฟืองกบเฟือง
อยู่ในกกเปลือกกก
เมื่อยแห้งทุกคนเรียนน้ำไรเลย เมื่อยเล่น ที่รอมันออกจากภู เย็นเป็นบางส่วน
อ่าว่าใครจะตายดี
ยัง
ไปเตียนก่อนการเห็น
เห็น
อ่อนจริงงัว ไปจังว่าได้
หามันจะหลอกกันทุกคนหาไปน้ำเหรียญน้ำไปน้ำมือแล้วบรรยากาศดีแห้งบอกได้เลยว่าบ่มีเมื่อย
โอ้ย เล่นดี นี่เขาเล่นนี่
เอ้ยมีแพ้แล้วเอาแล้วน้องกี่ต้ม
เอารถกระโต๊ะมาตั้งแต่แล้ว ก็แก่อะไรช่วยไปแก่ก็แก่อะไร
เขาก็ไวแต่ว่าออกตัวกับท่านแล้วเขานะยังคือแบบใจเกียร์แล้วนี่สลอยแหลมปะ เดี๋ยว ไม่ก็เสียมา
กูได้แล่นแค่เอารถไปเติมได้
ยอมแล้วทุกคนเรางามๆอยู่
หนึ่ง สองสาม
เอาใหม่ บักอาย
<laughs>
พี่น้องเอ้ยหาแมงกิโลเมื่อยแล้วพากันมาเล่นน้ำเอายังหายลอยปีกตะกะแตนเนาะ
ฮะ
ปีกตะกะแตน
อย่า
รางวัล
รางวัลว่าจังก็จะได้ยาดม
<laughs> กำนำขวดหนึ่งทุกคนเมื่อน้ำแถวให้นาหลายดิฝนมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้วฝนตกมาอีกแล้วทุกคน
เชื่อบ่ทุกคนตั้งแต่ย่างมานี่ลัดเห็นรังนกประมาณห้ารังแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นรังที่ห้าเนาะ นี่ทุกคน มักเฮ็ดรังในบ่อนคันแทนาบ่อนมีหญ้าหลายหลาย แต่ว่าเราสิบ่เฮ็ดหยังกับรังมัน คันเราเอาใบตองมามุงไว้ได้บ่พี่น้อง มุงแบบนี้ มันสิหายอยู่ แต่ว่ามันร้องใส่อยู่มันห่วง คันน้ำท่วมนี่ตาย ไข่เพิ่นสิเน่า แต่ไข่มันก็เปียกอะแนมเข้าไป
เบิ่งผิวเผินบ่ได้เห็นเด้ต้องระวังเวลาย่างตามคันแทนาย่านเหยียบรังนกเนาะเพราะว่าลัดเห็นแต่ละรังส่วนหลายมีแต่ไข่บ่มีลูกหากะไข่บางรังก็สองไข่สามไข่สี่ไข่เนาะนี่ล่ะพี่น้องบ้านเฮานะฝนตกมาทุกคนธรรมชาติแตนโมทุกคนนี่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 ตะกะแตนโมอันนี้ตัวผู้พี่น้องตะกะแตนโมปีกอ้าบินไปแล้ว <laughs> เห็นอยู่เกาะ
เห็นอยู่ข้างหลังก็หมู่คนบ่แม่นนี่
เอาโอ้คุบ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 ได้ดิอืมอ้าอ้าอ้ามันยันจนบาดก็
บาดก็
อืมถ่ายดูหน่อยป้าตะกะแตนอยู่เบิดแล้วนะ
เมื่อนี่พัดกินน้ำกันเอาเขาลงกระทะแล้วแล้วเห็นแล้วนี่กัน
อุ้ย มันหลุดมือโอ้ยบ่คิดว่ามันสิไปเนาะ
สาวสาวสาวปิดปีกปิดปีกมานี่ที่ไหนเมื่อสิได้ไล่ในแม่น ไม่เห็นได้ เป่าต้องการทำแต่ว่าตะกแตนจากบินไกล
โอ้ยพี่น้องมันปีกมันยังดียังบิน
แตนโมโอบิกาก็มีได้แตนโมโอบิกา
ไหลแต่กระแตนจนมือเหี่ยวหมด
อย่าถีบแห้งแล้วตะแตนตัวนี้สิไข่แตกเลย
บ่แล้วคอท้องมันสิแตกมันหัดท้อง
ก็หาใหม่แต่งใหม่นะ
มันหลายเติบแล้วพี่น้องมันก็จะมาไล่ตะกะแตนทุกคน <laughs> ลัดไล่นะได้ก็บ่ได้ตะกะแตนโอ้ยทีมงานไล่ตะกะแตน
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนอย่ามันอ่ะ
น้ำมันแห้งแล้วมันแห่
ไหน
ว่ามันสิไปสู่ลบเนาะ
แม่กันดิ อยู่พุ่นติ
เอออยู่วางพี่ บุ บ่มีไผเห็นจักคนหลัดก็บ่เห็น แต่กระแตนมันสิบ่กั้นใจแล้วบ่
นี่ก็ใส่สายตาแหลมคมกว่าพระซีเซียนกัน
ไผสิเห็นไผสิเห็น ไผสิเห็น อ๋อติโต
โอ้ยหัวเลยหัวเลย
ไม่จะ
อ่าแต่กระแตนพี่น้องเบิ่ง
โซ่
โอ้จนมุนเบิดจัดการเลย โอ้ยขุอะซะ
ว่าตั้งแต่หนึ่งมาหัวแห
แต่กระแตนนี่บ่แฮคือแต่กระแตนปีกแดงนี่พี่น้องแต่กระแตนโม
โอ้ได้สองตัว
ได้สองตัวเลย ได้หลายเติมเนาะ แถวหน้าเฮาน่ะพี่น้องบ่แนะนำน่ะบ่มี แถวอื่นน่ะมี <laughs> หน้าเฮาคือบ่มีน้ำโอ้ยแปลกแฮงอีหลีนี่ อ๋อถุงมือก็มี ตั้งแต่ดำนาพุ่นเด้อน่ะลืมถุงมือ โอ้ยเสียดายเด้ ว่ามันขาดแล้วนี่ ไปดิ เอาตัวใดก่อนอ้ายอ้ายไปแล้ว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  งามเลย งามเลย นี่ทุกคนหอย มาแต่น้องใหญ่เนาะ บ่ไม่ว่ามันมันอยู่แถวน้ำไหลเด่น นี่ อืมมักน้อย บางใหญ่ก็น่าจะมีค่ะมันเลิก มันออกมาแต่ตอนฝนตกใหม่ๆ ตอนนี้มันโดนแล้วมันมันมันบ่อยากมีแล้ว ฝนตกใหม่แล้วมันออกมาโดนไปแล้วมันก็ลงน้ำเลิก เออ งมเบิ่งทุกคน อ้าวเด่นทุกคน งมเบิ่งกันพี่น้อง อึ๊บน้องๆเมื่อป้าแล้ว
เด่น มันมักใบ
ใช่อืมแบบนั้น
เด่นข้างหน้าใบมันมักกันเด่นลอยไปลอยมาอยู่มัน
เออเด่น เออบักห้อยอันนี้นะแซ่บเลยพี่น้องเลย ห้อยห้อยห้อยโข่ง ห้อยหน้าห้อยโข่งห้อยปากกว้าง มาเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ดิมีบ่ อ่ะมันเป็นก็มีไปจ้ะ ตอนฝนตกบ่ได้มาทั้งที่เนาะ ชวนเขามาเหรอเขาบอกมา
อืมเลิก
เลิกนี่แหละ ชวนเขามาเก็บหมอหอยนี่แหละเขาบอกมา มันสั่นได้ลายด้วย เขาไปหาเก็บอันแมงจีหล่อกับ อันน่ะ ตะกะแตน ปอหมึก
เออมันอยู่เทิงเนาะนี่
มันอยู่เทิงที่
ฟู อืม น้อย
นี่เออมันคือปูนั่นนี่ มันอยู่เทิงเนาะอยู่เทิงมีบ่จักเนาะ มาทางที่ ปกติแล้วมันก็มีแต่ในตะลุกเนาะ ทุกคน เบิดแล้วบ่อนหา เดี๋ยวมาเบิ่งในของเฮาว่าได้หยังแหน่เนาะมันสิบ่หลักไปของเขาบ่ แต่เขาเอาหยังใส่นี่ปอ ตะกะแตน ทุกคน เขาต้มน้ำก็ใส่บ่ เอาละ อืมบักหอยอันใดบักหลายอันใด ผู้ใดเนี่ยเก็บน้องเก็บเนี่ยเอื้อยเก็บเนี่ยอุ๊ยใส่กัน ไป เนี่ย ไป ไปพี่น้องเดี๋ยวสิมาเฮ็ดแนวกินเนาะหิวข้าวแล้ว โอ้ได้หลายเติบ ได้หลายเติบทุกคนพอกินอยู่เนาะไปขัวบัดนี้ แน่สุกแล้วทุกคน ตั๊กแตนขัว สุกแล้วทุกคนขัวตั๊กแตน อื้อหือหอมเลย
รักดีไหม
ปลามันแต่แซ่บเลย
แล้วพี่น้องใส่ตัวหน่อยเด้
ฮะ
ตัวมันหมุนเด้
ตัวมันก็มันเอาปีกมันออก มาเด้อทุกคน ตั๊กแตนขัวอืมถ้าจะกินแต่ตัวไข่ผัดยันแผลเปียบหมู
กินตัวผีจ้ะ
ครับ
อึ่งกับอึ่งแม่ไข่ตัวเดียวคันที่เอาก็
นี่กัน
มันบ่พอกันกิน
ยังมีแผน
อืมเอาจิลองมาป้อน
ยังมีแผนจะไปจับกบตอนนั้นยัง
อืม มันบ่แล่นเซ็งกันตะวะมาแล้ว
กินกับข้าวแล้วแซ่บ
ๆ <laughs> มาแรงยังยังมาแรงอ่ะ
เห็นกบเลย เห็นกบแล้วแล่นเซ็งกัน เสียงยัง
เสียงใดปานนั้น
เป็นไงวะ
อืม
อะไรพี่น้อง
นัว ครับ มัน
อืม
โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ล่ะก็สิขอไปก่อนเด้อมื้อแลงสิเตรียมตัวไปเยืองกบเนาะเยืองกบเยืองอึ่งแหละพี่น้อง พ้อกันคลิปมื้อแลงพี่น้องฝากติดตามเด้อว่าสิมานหยังเนาะสำหรับคลิปนี้ไปละทุกคนบ๊ายบายเล่นน้ำพ้นเผื่อเด้อพี่น้องจนเหงา <laughs> แล่นแข่งกันเสาหลัดแล่นในคลิปเบิ่งอย่าคือหมูนี่ทุกคนโอ้ย